คือแฉเนี่ยผมชอบมากเลยมึงแฉไปเถอะมึงจะแฉวงการไหนมึงแฉไปเลย แต่ถ้ามึงไม่มีหลักฐานเนี่ยนะครับ คือมึงจะบอกว่ามีส้มไม่มีเทา มีส้มไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่มีไม่มีหาเลยเลย คือไม่ใช่แค่ไม่มีเทาครับไม่มีหาอะไรเลยนะฮะ มึงจะบอกว่าไม่มีเทาไม่มีมึงไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีมึงเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกเอาความสะใจเอาความเฟียส นะฮะ แล้วพอเขาโดนพอเขาตอกกลับฟ้องกลับมึงก็เล่นบทเหยื่อบอกว่าอะไรนะครับบอกว่าโดนรังแก ฮะบ่อนในสภานะครับให้มันจิกกัดกันนะฮะตีฟาดงวงฟาดงวงฟาดงาต่างๆนะฮะวงการการเมืองก็เดือดนะครับวงการนางงามแม่งก็เดือดนะฮะ นะครับผมไม่เคยเจอวงการนางงามที่แม่งตกต่ำนะฮะขนาดนี้มาก่อนเลยนะฮะตั้งแต่เกิดมาดูการประกวดนะครับ Miss Thailand Universe อะไรต่างๆเนี่ยนะฮะแม่งไม่เคยคือแม่ง ไม่เคยตกต่ำไม่เคยแบบวุ่นวายหายเหวอะไรขนาดนี้มาก่อนนะครับ สมัยก่อนการประกวดนางงามแม่งมีคุณค่ามากๆแม้กระทั่งผู้ชายเนี่ยนะครับที่อาจจะไม่ได้เข้าใจในเรื่องของนางงามในเรื่องของวงการนี้มากนักก็ยัง นะฮะก็ยังรวมกันมาดูการประกวดนางงามนะฮะทุกๆครั้งนะครับแต่ปัจจุบันนี้เนี่ยนะฮะต้องบอกว่านะครับอะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะเละเทะไปหมด นะฮะเละเทะไปหมดนะฮะโดยเฉพาะนะครับอย่าว่าแต่มิสไทยแลนด์มิสยูนิเวิร์สนะฮะที่มีเจ้าของเป็นน้าคนหนึ่งเนี่ยนะครับที่อยู่ข้างวัดเนี่ยนะฮะ คืออะไรของมันก็ไม่รู้นะฮะดูเหมือนเด็กเอาแต่ใจ นะครับดูเหมือนคนที่แบบว่านะฮะเป็น เพศประมาณ LG ฟาดงวงฟาดงา นะฮะไม่วางตัวไม่เป็นไม่ได้รู้ว่าตัวเองคนวางตัวอะไรควรยุ่งอะไรไม่ควรยุ่งอะไร นะฮะถ้าเกิดมึงเอาเวลา นะครับแม่งเอาเวลา ไปทำให้เป็นองค์กรที่ไม่เกี่ยวกับการเมืองอะนะฮะคือองค์กรที่มึงเป็นหน้าเป็นตามึงเป็นกีฬามึงเป็นอะไรที่มันไม่ต้องยุ่งกับการเมืองมึงจะดูมีคุณภาพมากๆนะอันนี้มึงลงมาเล่นทวงตรงทวงตังค่าบริจาคหาเหวอะไรเละเทะไปหมดจนกระแสแม่งตีกลับสุดท้ายตัวเองคิดว่ากระแสจะดี จะช่วยพรรคส้มในการที่จะนู่นนี่นั่นต่างๆที่เกิดขึ้นสุดท้ายไปบ้ากับน้ำแข็งนะฮะผลสุดท้ายโดนกระแสตีกลับอีน้ำแข็งชิ่งหาย ล่าสุดก็ไปพูดอะไรก็ไม่รู้นะครับทำให้นางงามต่างประเทศหลายคนเนี่ยนะฮะแม่งก็ลุกหนีกันกลางห้องประชุมนะครับพอสุดท้ายตัวเองก็มาบอกว่าผมก็หลุด สิ่งไหนที่ผมผิดพลาดผมก็ต้องขออภัยนางงามเม็กซิโก ผมก็โกรธมากเกินไปผมไม่มีเจตนาลดทอนคุณค่าใดๆก็นี่ไง นะฮะ มึงไม่ควรที่จะต้องเอาตัวเองมายุ่งอะไรกับพวกนี้ นะครับทำธุรกิจนะฮะทำเวทีมึงสามารถที่จะเป็นหนึ่งในการทำซอฟต์พาวเวอร์ได้ นะฮะแต่มึงไม่ทำมึงเอาตัวเองมาคลุกอยู่กับเรื่องหาแล้วก็ไม่รู้มึงก็รู้ว่านักการเมืองการเมืองแม่งเป็นอย่างนี้การเมืองคือการอะไรคือการเอาชนะโดยการสาดสีใส่กันการปั่นข่าว การให้ร้ายกัน นะการด้อยค่ากันการแฉกันการโจมตีกันแม่งมีแค่นี้การเมืองอะนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคือสิ่งที่อะไรคือสิ่งหนึ่งที่สถาบันพยายามจะทำคืออะไร คือการอยู่เหนือความขัดแย้ง นะฮะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยนะครับได้ทำหน้าที่ของตัวเองก็ทำไป นะครับสถาบันท่านก็มีการ เกื้อกูลนะครับช่วยเหลือนะฮะมีระบบนะฮะในระบบนิเวศของสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับเรียกได้ว่าแต่ละคนมีตำแหน่งหน้าที่ที่สำคัญนะครับคนหนึ่งก็เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านการแฟชั่นคนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการวิจัยทางการแพทย์คนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการทูตคนหนึ่งก็เป็นเรื่องของการพัฒนานู่นนั่นต่างๆเยอะแยะมากมายนะฮะและนวัตกรรมอะไรใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นยาตัวใหม่การแพทย์ตัวใหม่เทคโนโลยีอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นมาจากผลงานขององค์กรของสถาบันทั้งนั้นเลย นะฮะ ผมถึงบอกว่าประเทศไทยแม่งนะครับเนี่ยสุดท้ายแล้วคืออะไรมึงไปแบกนักการเมืองไปบ้านักการเมืองกันแล้วก็สุดท้ายก็คืออะไรมาตีกันเพราะนักการเมือง นะฮะมาขุดคุยประวัติกันมาแฉกันจากการเมืองที่คุยกันเรื่องผลงานนะฮะกลับกลายเป็นการเอาชนะด้วยการขุดคุยประวัติไปด่าลูกเขาว่าเป็นลูกเขาไม่สมประกอบไปด่าพ่อแม่เขามั่วไปหมดเลยฮะ ผมก็โดน นะครับมึงเอาข้อมูลมาคุยกัน นะฮะแต่ละคนเนี่ยไปขุดคุยไปด่าไปทวงของขวัญคืนไปโอ้โหกลายเป็นว่าไปบูลลี่หน้าตากันนู่นนั่นมันเละเทะไปหมดอ่ะคนแม่งสิ้นคิดอ่ะ นี่คือสังคมประชาธิปไตยที่แม่งเสรีจนแม่งสิ้นคิดมันสอนให้คนไม่ต้องคิด มันสอนให้คนยึดที่นักการเมือง นะฮะมันสอนให้คน เนี่ยกลายเป็นคุณสมบัติของสัตว์ นะฮะคือไม่ต้องใช้ความคิดอะไรกันแล้วนะครับคิดน้อยลงนะฮะหยิบอะไรได้แม่งก็ปาใส่กันเละเทะไปหมดสุดท้ายก็นั่นแหละครับนะฮะแม่งก็ไม่ไปไหนนะฮะถ้า ไม่ทำระบบแบบนี้ไม่ใช้รัฐธรรมนูญแบบนี้ประเทศไทยแม่งอิบอายนะครับเพราะสุดท้ายเงินทุนสำรองที่เกิดขึ้นแม่งก็หายไปหมดนะฮะถูกคนพยายามจะเอาไปใช้ อย่างไอ้พรรคที่แล้วก็เหมือนกันพยายามจะเอาคนนู้นคนนี้คนนั้นมานั่งประธานแบงก์ชาติ นะฮะเพื่ออะไรครับเพื่อที่จะเปิดทางในการนำทุนสำรองมาเปมานู่นมานี่มานั่นต่างๆนะฮะแต่กลับกลายเป็นว่านะครับนั่นแหละครับเพราะรัฐธรรมนูญปี 60 ที่มันพยายามแก้กันเนี่ยสามารถปกป้อง คุ้มครองนะฮะการคลังเอาไว้ได้อย่างแน่นหนานะครับทำให้ประเทศไทยเราก็มีทุนสำรองเพิ่มขึ้นตลอดทุกปี นะฮะแล้วบางคนก็บอกว่าโอ้โหประเทศไทยเก็บทุนสำรองเยอะไปหรือเปล่านะฮะเยอะมากเป็นประวัติการเลยนะครับก็ดีแล้วครับให้มันเยอะไปนั่นแหละครับอย่าให้มันขาดเลยฮะ นะครับ <clears throat> ผมพูดมาตลอดนะฮะว่าตั้งแต่ยุคลุงตู่มาเนี่ยนะครับผมไม่ค่อยห่วงอะไรมากนักนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่ห่วงนะฮะคือไม่มันห่วงน้อยลงกว่าเดิมเพราะมันเข้าใจหลายสิ่งหลายอย่างมากอย่างที่พี่เห็นนะฮะกระบวนการที่ผมไล่มาทุกไลฟ์เนี่ยพยายามจะบอกให้พี่ว่าพี่ไม่เคยเจอเหตุการณ์ที่พรรคที่ชนะ14ล้านเสียงแล้วโดนถีบไปเป็นฝ่ายค้าน นะพี่ไม่เคยเห็นภาพที่ส้มกับแดงจูบปากกันตอนเป็นฝ่ายค้านแล้วไล่ล่าลุงตู่แต่ตอนนี้กลายเป็นส้มกับแดงถูกเกลี่ยให้ทะเลาะกันตีกันอย่างแบบว่าบ้าระห่ำจนกระทั่งรวมกันไม่ได้ นะไม่พอแค่นั้นมันตีกันทุกกลุ่มเลยนะมันเล่นแฉกันทุกกลุ่มตีกันทุกกลุ่มตีกันพังยับหมดเลยนะฮะสุดท้ายแล้วก็คืออะไรนะครับบริหารประเทศก็ไม่ได้เรื่อง นะฮะยังเสือกไปตีอีกนี่สโลแกนพรรค ไอ้พรรคแดงออกมาแล้วนะครับนะฮะสโลแกนพรรคแดงบอกว่าอะไรนะครับพาคนไทยให้ไกลให้พาคนไทยไปให้ไกลกว่าดาวอังคาร มึงไม่ต้องไปดาวอังคาร มึงเอาระดับประเทศให้รอดก่อนนะฮะมึงเอาระดับจังหวัดให้รอดก่อนมึงไม่ต้องพากูไปดาวอังคารกูไม่ได้อยากไป นะฮะมึงเอาตรงนี้ให้รอดก่อนมึงไม่ต้องไปคิดไกลเนี่ยตั้งแต่สโลแกนของมึงมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีนะฮะสุดท้ายมึงอะไรตัวมึงเองที่ทำให้มันประเทศไทยไม่มีศักดิ์ศรีโดยการที่อะไรโดยการที่ไปเจรจาโง่ๆจนเกิดคลิปหลุดขึ้นมานั่นแหละ เสียศักดิ์ศรี โดนไอ้เหม็นมันล้อ นะฮะ ทำให้ประเทศไทยแม่งอับอายขายขี้หน้าเพราะไปอยู่ใต้ตีนไอ้เซน นะครับเพียงเพราะครอบครัวมึงเนี่ยแหละนะครับสุดท้ายแล้วคืออะไร นะฮะนั่นแหละแฉกันทุกกลุ่มแม้กระทั่งลุงตู่ยังโดนแฉเลย นะฮะแฉไปตอนนี้มันเปลี่ยนเรื่องไปเรื่อยๆแล้วเว้ยตอนนี้มันเงียบไปแล้วนะดิวลังกาวีเงียบไปแล้ว นะฮะ MOU ก็เริ่มเงียบไปแล้วนะ ท่านอาจารย์ปานเทพก็ไปนั่งอยู่กมธ.นะครับดีแล้วนะครับท่านจะได้รู้อะไรมากขึ้น นะฮะ นะครับตอนนี้เป็นไงฮะตั้งแต่ไอ้สินโดนจับนี่ลังกาวีเป็นไงฮะผมก็ไม่ได้เข้าไปดูไอ้นะฮะเด็กเลี้ยงควายกันนู่นนี่นั่นเท่าไหร่นะฮะ นะครับปั่นกันไปเยอะแยะสุดท้ายคืออะไรลุงตู่คืออะไรนะฮะใช้ความสงบสยบความเคลื่อนไหว นะครับเพราะสุดท้ายมึงก็ดิมึงไม่ได้เข้าใจอ่ะมึงไม่ได้เข้าใจยุทธศาสตร์มึงไม่ได้เข้าใจกระบวนการต่างๆแล้วลุงตู่ก็ไม่มีหน้าที่ที่ต้องมาอธิบายให้มึงเข้าใจทุกเรื่อง นะเพราะบอกแล้วบางอย่างมันเป็นกลยุทธ์มันเป็นสิ่งที่มึงไม่ต้องเข้าใจหรอกมึงอยู่นิ่งๆนะฮะ ถ้ามึงเชื่อทหารไม่ได้มึงก็เชื่อใครไม่ได้แล้วเพราะไม่มีใครปกป้องมึงแล้ว นะครับพี่ติ๋มขอบคุณมากนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออะไรการลดทอนความเชื่อมั่นของกองทัพ การลดทอนความเชื่อมั่นของสถาบันนี่คือสิ่งที่เป็นภารกิจหลักของด้อมส้ม นะฮะ แต่ตอนนี้มันโดนคดีอยู่นะครับและการโดนคดีของมันเนี่ยนะครับทำให้มันต้องรีบก่อนที่มันจะไม่มีเวลา นะฮะมันก็เลยต้องตีรวนเหมือนหมาบ้าในการเห่าแหลกกัดมั่วไปหมดนะฮะกัดสุรุ่ยสุร่ายกัดเละเทะไปหมดเพราะอะไรครับเพราะเดือนธันวาเนี่ย11ธันวาเนี่ยนะฮะก็ไม่รู้ว่ามันจะหนีหรือมันจะอยู่ นะฮะสวัสดีพี่ๆทุกๆท่านด้วยนะครับผมนะฮะสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับนะฮะขอหน้ายิ้มหน่อยผมก็ลืมเลยนะครับผมนะฮะคือไม่ได้ไลฟ์มา4วันเนี่ยนะฮะลืมระบบมันหมดแล้ว นะฮะพี่ต้องเข้าใจมันแล้วพี่จะเห็นน่ะพี่จะเห็นเหมือนหมาโดนน้ำร้อนลวกอ่ะเหมือนหมารู้ว่าตัวเองจะไม่มีเวลาอีกต่อไปแล้วในการที่จะเห่าอยู่ประเทศนี้นะฮะอ้าวน้องกบแล้วเขาปล่อยให้มันหนีแล้วก็ให้มันหนีไปเถอะพี่นะฮะให้มันไปเห่ารวมกันอยู่ต่างประเทศนะครับ ให้เป็นภาระต่างประเทศเขาไม่เป็นไรนะมันเห่าอยู่ต่างประเทศก็ทำอะไรไม่ได้หรอกมันก็ได้แค่เห่า นะฮะก็แค่นั้นเองแล้วมันก็หมดเวลาชีวิตนะฮะก็นั่นแหละตุยอยู่ข้างนอกกันแหละ คุณน้ำแข็งนะฮะเขาบอกว่า <coughs> ทุนเทาเนี่ยนะฮะยึดประเทศนะฮะทุนเทาเริ่มเข้ามายึดประเทศไทยเริ่มตั้งแต่สมัยประยุทธ์จันทร์โอชา เขาบอกว่าทุนเทายึดประเทศตั้งแต่สมัยลุงตู่ถูกสานต่อมาโดยกลุ่มเดิมๆมาเรื่อยๆจนต้องเขาเรียกว่าถ้าลื้อก็ต้องลื้อถึงราก นะฮะขอโทษนะครับคุณไอซ์ นะฮะ คือเวลามึงพูดอย่างเงี้ย นะครับแล้วมึงก็โดนเขาตอกกลับมึงก็โดนเขาฟ้องกลับเนี่ย นะฮะแล้วมึงก็งองแงหาว่าเขารังแก นะครับทุนเทาเนี่ยนะครับมันไม่ได้เพิ่งมีฮะมันมีมาตั้งแต่กูยังไม่เกิดครับ ธุรกิจสีเทาทุนเทามาฟงมาเฟียเนี่ยนะครับมันมีมาตั้งนานแล้ว นะฮะมีมาตั้งแต่มึงยังไม่เกิดด้วยซ้ำนะฮะคุณน้ำแข็ง นะฮะมึงจะมาบอกว่าเริ่มตั้งแต่สมัยลุงตู่นู่นนี่นั่นอะไรต่างๆเยอะแยะมากมายปัญญาอ่อน นะฮะ ลุงเองเนี่ยถ้ามึงไม่ได้เข้าใจกระบวนการการปราบทุนเทาพวกเนี้ยของทหารเนี่ย นะครับมึงก็ไม่ต้องพูดเพราะยิ่งพูดมึงก็ยิ่งดูโง่ นะฮะทหารเนี่ยนะครับเขาไม่ได้ปราบเลย นะฮะ กระบวนการในการรบคืออะไรครับปล้นเสบียง นะฮะมึงเข้ามาฟอกเงินก็ไม่เป็นไรจับตาดูมันไว้เอาคนของกูเข้าไปเอี่ยวหน่อยเอี่ยวเพื่ออะไร นะเพื่อให้มันไว้ใจ เฮ้ยอันนี้มันเป็นคนของคนรุ่นใหญ่อันนี้มันเป็นคนของลุงตู่นี่มันเฮ้ยแสดงว่าทำได้เว้ยด้วยนะมันมีเยอะครับซึ่งผมเล่าเรื่องนี้ไปเยอะมาก นะฮะผมเล่าเรื่องนี้ไปเยอะมากนะครับนะฮะบางสิ่งบางอย่างเนี่ยนะครับผมถึงบอกแค่ว่า แล้วทำไมต้องปล้นน่ะคุณกบทำไมไม่จับมันเลยทำไมต้องให้มันเอาตังค์มาเยอะๆแล้วค่อยปล้นน่ะนะฮะพี่ พูดตรงๆนะฮะ ในสมัยรัฐบาลพรรคแดงเนี่ยพี่คิดว่ามันหาเงินเข้าประเทศได้เหรอครับ นะฮะผมไม่อยากจะพูดเรื่องพวกนี้นะครับเพราะมันก็ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะแต่นั่นแหละครับแต่สิ่งที่ผมพูดมันก็ไม่ใช่เรื่องจริง นะครับเป็นสิ่งที่ผมมโนมาทั้งนั้น นะฮะพี่ที่ต้องเข้าใจนะฮะคือ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยนะฮะในระหว่างที่ต้องให้มันโชว์ศักยภาพโชว์สันดานโชว์ฝีมือออกมาในการบริหารเนี่ยนะฮะประเทศมันก็ต้องมีเงินเข้าด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยนะฮะกระบวนการในการจงการจับต่างๆในหนึ่งคือรอหลักฐานชัดเจน2นะคือปล่อยให้มันรู้ว่าเครือข่ายมันมีใครบ้าง3นะฮะคือรอเงินมันเข้ามาเยอะกว่านี้เพื่อที่จะจับทีเดียวและยึดเงินทีเดียวกระบวนการมันมีครับ นะฮะ ก็เหมือนกันแหละครับ ทำไมตอนลุงตู่เนี่ยอยู่อ่ะเขาถึงปล่อยให้พวกมึงเย้ยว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 กันไป ปล่อยให้พวกมึงด่าได้เต็มที่ปล่อยให้พวกมึงชุมนุมได้เต็มที่เพราะอะไร นะเพราะเขาอยากรู้ว่าหางเนี่ยมันโผล่กี่ตัว นะหางมันโผล่กี่ตัว นะครับเกาหลียึดทรัพย์ใช่ครับประเทศไทยก็ยึดทรัพย์ครับ นะประเทศไทยก็ยึดครับนะครับไม่ต้องกลัวครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็วิธีเดียวกันครับเกาหลีก็เหมือนกันครับก่อนหน้านั้นเขาก็ไม่ได้ยึดเลยครับ นะฮะคือเป็นอย่างนี้หมดแหละครับเอาคนของตัวเองเข้าไปเอี่ยวเสมือนว่านะฮะไอ้ฝั่งนั้นก็คิดว่าเอ้ยไอ้นี่มันรู้จักคนใหญ่คนโตสามารถช่วยเป็นแบ็คกูได้แต่เปล่านะฮะ ไอ้คนที่สนิทกับคนใหญ่คนโตที่เข้าไปยุ่งกับพวกนี้ก็คือเป็นแค่ตัวล่อซื้อ นะครับเป็นแค่คนที่ส่งไปเป็นก็คนที่นะฮะ ดูเบาะแส นะครับก็เหมือนกันนะครับทุกพรรคการเมืองทุกวันนี้ก็มีคนของเขาที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยเข้าไปอยู่ทุกพรรคแหละครับ นะฮะมีคนของลุงเข้าไปอยู่ทุกพรรคเอ้ยไม่ใช่ลุงโทษทีพูดผิดนะฮะ มีคนของ นะฮะเขาเข้าไปอยู่ทุกพรรคนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับถ้าพี่อาจจะเห็นว่าบางคนด่าเก่งๆนะฮะมันก็น่าบั่นไส้แต่ไอคนที่ด่าเก่งๆนะฮะหรือด่าไปชมไปด่าไปชมไปเนี่ยนะฮะบางคนด่าลุงตู่ไปชมไปบางคนด่าอนุทินไปชมอนุทินไปอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เป็นอย่างนี้มานานนะเป็นอย่างนี้มานานเนี่ยและล่าสุดเนี่ยพรรคส้มจะเอาเป็นแคนดิเดตนายกนะ นะฮะชื่ออะไรนะชื่อสิริกันยุงอะไรสักอย่างอ่ะนะครับผมนะฮะตอนที่อภิปรายก็เหมือนกันนะครับเดี๋ยวด่าเดี๋ยวชมลุงตู่นะฮะรอบนี้มาบอกว่าอนุทินสอบผ่านนะจากการไปประชุมนะแล้วก็กลับมาด่าใหม่ ก็ไม่รู้นะฮะไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะครับก็ผมถึงบอกไงก็นั่นแหละครับนะฮะพรรคแดงซวยได้เพราะอะไรพรรคส้มซวยได้เพราะอะไรไม่งั้นมันไม่โดนยุบพรรคถึง2พรรคหรอก นะครับแดงก็เหมือนกันถามว่าคนที่นำพา นะฮะคุณอุ๊งอิ๊งเข้าไปเจรจากับไอเซนโดยที่ไม่มีล่าม นะฮะโดยที่ไม่มี อะไรเลยอยู่ๆเข้าไปคุยเลยเกิดคลิปเสียงมาได้ยังไง นะฮะ นะครับแล้วถามว่าไอเซนมันกล้ามาปล่อยคลิปเสียงนี้เพื่ออะไรบางคนบอกไอเซนปล่อยไงกบมึงอย่ามโนมันปล่อยแล้วได้อะไร นะครับไอเซนต้องการพึ่งตระกูลชินใช่ไหมต้องการพึ่งไอศิลใช่ไหมแล้วจะมาปล่อยให้มันทะเลาะกับไอศิลเพื่ออะไร แสดงว่าคนที่ ชักจูง นะฮะคุณหนูเจนวายเนี่ยไปคุยกับไอเซนนั่นแหละคนนั้นแหละน่าจะเป็นคนดัก ไม่มีเหตุผลเลยก็ไอเซนมันยอมรับแล้วว่ามันเป็นคนปล่อยมันต้องยอมรับครับ นะฮะเพราะถ้ามันไม่ยอมรับเนี่ยคนเขมรก็จะรู้สึกว่าไอเซนเนี่ย ไปคุยกับใครเนี่ยนะฮะ กลายเป็นว่าไอเซนไม่รู้หรอว่ามีสายลับอยู่ไอเซนทำให้เกิดเรื่องอย่างนี้ได้ไงไอเซนก็เสียหน้าเพราะนั้นไอเซนก็เลยบอกว่าอ๋อกูเป็นคนดักเองกูก็เลยปล่อยเองแต่ล่าสุดเนี่ยมันก็ออกมาบอกแล้วว่ามันไม่ได้เป็นคนปล่อย นะครับก็ผมถึงบอกว่านะฮะคือไม่อย่าไปเชื่อป้าข้างบ้านมากนะฮะอย่าไปเชื่อป้าข้างบ้านมากนะครับเพราะว่าคนที่เขา ต้องการที่จะ control คนที่เขาต้องการนะฮะคุมจริงๆเนี่ยนะครับเขามีหน่วยข่าวกรอง นะครับเขามีคนของเขาเยอะแยะมากมายนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมนะฮะประชาชนเองเนี่ยมีหน้าที่อย่างเดียวคือที่สำคัญเลยที่ประเทศไทยแม่งน่าห่วงก็คือประชาชนแม่งด้อยคุณภาพ นะฮะประชาชนแม่งด้อยคุณภาพนะฮะ แล้วคืออะไรแม่งก็มีไอ้พวกกระเลวกระลาดที่คนแม่งพยายามจะทำความดีคนแม่งพยายามจะเปลี่ยนตัวเองนะฮะจากเป็นเด็กนักการเมืองพยายามจะช่วยเหลือสังคมขึ้นมาเพื่อที่จะดีดตัวแล้วก็หลุดพ้นจากนักการเมืองหลุดพ้นจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วตัวเองก็มาทำงานก็เสือกโดนตรวจสอบโดนเล่นงานอย่างเช่นคุณกันจอมพลัง นะฮะแล้วก็ แต่ คุณกันจอมพลังเองเนี่ย นะครับกลับไปเรื่องนี้สักนิดหนึ่งนะฮะก็มีไอ้ปวิน นะฮะที่มันหนีไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยนะครับพี่นะฮะมันก็ไปบอกว่ากองทัพ คงคิดว่าจะโยนความผิดให้กันจอมพลังนะฮะคงคิดว่าจะลอยแพนะครับกันจอมพลังหรือคนคงคิดว่าจะนะฮะ โยนกันจอมพลังทิ้งง่ายๆ นะฮะปวินบอกว่าดิฉันคิดว่า กันจอมพลังเนี่ยจะงัดหลักฐานมาฉีกหน้ากองทัพอีกทีหนึ่ง นะฮะแล้วกองทัพก็จะตีกันจอมพลังแล้วกันจอมพลังก็จะฉีกหน้ากองทัพขอโทษนะครับไอ้ที่มึงเห็นน่ะละคร นะฮะปวินนะครับ มึงคิดว่าไอ้รัชนก จะเป็นคนป่วนให้กันกับกองทัพทะเลาะกัน ตีกันแตกกันไม่มีทางหรอกครับ มึงทำไม่ได้หรอกครับ นะฮะไอ้สิ่งที่มึงคิดอ่ะ มึงคิดว่ามึงฉลาดทุกครั้งเลยนะฮะตั้งแต่พรรคก้าวไกลพรรคอนาคตใหม่เนี่ยมึงก็คิดว่ามึงฉลาดตลอดมึงคิดว่ามึงปั่นได้มึงคิดว่ามึงป่วนได้สุดท้ายแล้วคืออะไรสุดท้ายแล้วมึงซวยเองพอมึงซวยเองปุ๊บอะไรเกิดขึ้น ไอ้ปวินก็ไม่ได้ช่วยมึง นะฮะ ในขณะเดียวกันที่มึงตีกันไปตีกันมาตีกันไปตีกันมาเกิดอะไรขึ้นครับนะฮะเสี่ยหนูบอกว่าสบายเลยกูนั่งอยู่บนภูให้แมวมันกัดกัน ในขณะที่คุณน้ำแข็งก็แฉแม่งชิบหายนะฮะแฉเดือดนะฮะแฉกันแฉคนนู้นแฉคนนี้แฉคนนั้นแต่กลับกลายว่าแฉใครต่างๆก็แล้วแต่กลับกลายเป็นว่าคนนั้นแม่งได้ดิบได้ดีหมดเลย แฉกันกันก็เดินสายรับรางวัลผู้ทำคุณประโยชน์ให้สังคม นะฮะฝั่งกะทิแฉลุงตู่ลุงตู่ก็ออกงานฉ่ำนะฮะแต่ตัวเองกลับกลายเป็นว่าตัวเองแม่งไปโดนคดี นะฮะ ใช่ครับพี่สิงห์คือแฉเนี่ยผมชอบมากเลยมึงแฉไปเถอะมึงจะแฉวงการไหนมึงแฉไปเลย แต่ถ้ามึงไม่มีหลักฐานเนี่ยนะครับคือมึงจะบอกว่ามีส้มไม่มีเทา มีส้มไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีหลักฐานก็ไม่มีไม่มีหาเลยเลย คือไม่ใช่แค่ไม่มีเทาครับไม่มีหาอะไรเลยนะฮะมึงจะบอกว่าไม่มีเทาไม่มีมึงไม่มีอะไรเลยสมองก็ไม่มีมึงเอาความมั่นหน้ามั่นโหนกเอาความสะใจเอาความเฟียส นะฮะ แล้วพอเขาโดนพอเขาตอกกลับฟ้องกลับมึงก็เล่นบทเหยื่อบอกว่าอะไรนะครับบอกว่าโดนรังแก